แล้วก็รดน้ำ
ใช้วิธีโรย
ครับ
พอประมาณใช่ไหมครับกับ
แค่เนี้ยครับแค่เนี้ยเหมือนผงชูรสครับ
แค่นี้ครับ
ตัวนี้มันเหมือนแบบน้ำพริกอะพี่
อืม ครับ
ไปกินมากก็แบบเค็มใช่ไหมเหมือนคนเราอะคนเรามันกิน NPK ต้นไม้กิน NPK ก็เหมือนกินผักกินหมูกินเนื้อ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าต้นคนเราได้น้ำพริกกับหมูทอดรู้สึกดีใช่ไหมพี่
อืม
คนอันนี้ก็เหมือนกัน
นี่ครับแค่นี้ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติ อันนี้ขายที่ไหนอะครับ
รามคำแหงครับ
ขาย รามคำ
สำนักงานอยู่รามคำแหงซอยเทคโนบางกะปิ นะครับหมู่บ้านสวนสน
อ๋อ รามก็ใกล้ๆบ้าน
ลำสาลีครับหมู่บ้านครับหมู่บ้านสวนสนลำสาลี
ผมอยู่แถวสวนสยาม
อ๋อใกล้ๆ
สวนสยาม อ๋อเลยสากลไป
ครับ
ผมก็อยู่สัมมกร
อ๋อครับพอดี
<laughs> แถบอยู่ทางโซนนั้น
พอดีพวกคุณแม่ผมเขาชอบปลูกต้นไม้มาก
ครับ
อ๋ออันนี้ดีเลยครับ
ครับอันนี้ใส่แค่นั้นครับ
ใส่แค่นี้ครับ
ครับ
นั่นแหละใส่แค่นี้พี่
อืม
แค่นี้พอต้นแค่เนี้ย
ไม่ต้องใส่บ่อยด้วยครับ
ใช่อาทิตย์
2 สัปดาห์ครั้ง
ใช่
2 สัปดาห์
เคยลองของครับเห็นฝนตก แบบฝนไม่ตกมานานนะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วฝนตกดีใจใส่2
ครับผม
วันติด
ครับ
เรียบร้อยเลย
ใส่คือตัวเนี้ยถ้าใส่เยอะนะครับมันจะมี
ครับ
โดย คุณสมบัติของมันเนี่ยมันเป็นการดูด